เอกสารงบประมาณแสดงฐานะการเงินของกลุ่มเกษตรกรทำสวนยางพารานาบอนที่คณะกรรมการบริหารกลุ่มเกษตรกรยางพารานาบอนยื่นชี้แจงสินทรัพย์หมุนเวียนของกลุ่มไปพบความผิดปกติของบัญชีและมีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีการทุจริตยักยอกเงินสมาชิกกว่า สี่ล้านห้าแสนบาทนะครับ ทางสมาชิกกลุ่มเกษตรกรบอกว่าก่อนที่สมาชิกจะพบเงินหายไปจากบัญชีช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยครับมีผู้สอบบัญชีจากกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เข้ามาตรวจสอบงบการเงินของกลุ่มแล้วก็พบว่าช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้บริหารกลุ่มเกษตรกรไม่ส่งงบการเงินให้ตรวจสอบแล้วก็ตกค้างมาร่วม สอง ปี ต่อมาผู้สอบบัญชีตรวจการทุจริตก็พบว่ามีเงินหายไปกว่า สี่ล้านห้าแสนบาทสร้างความเสียหายให้กับทางกลุ่มนะครับ จากนั้นสมาชิกตรวจสอบพบว่าเงินที่ถูกยักยอกไปเป็นเงินขายยางของสมาชิกที่ผู้บริหารกลุ่มไม่นำเข้าบัญชีแล้วก็มีการตกแต่งตัวเลขโดยอ้างว่าลูกค้าเนี่ยยังไม่จ่ายเงินจึงหักเป็นหนี้ศูนย์ครับ
เงินจำนวนนี้เป็นเงินของสมาชิกทุกคน นะฮะซึ่งบุคคลใดบุคคลหนึ่งเอาไปเป็นส่วนตัวไม่ได้ ซึ่งทำให้กลุ่มได้รับความเสียหาย ซึ่งกับผมนี่กับทีมคณะกรรมการและ ผู้ร่วมอุดมการณ์มีความเห็นว่าสมควรดำเนินคดีกับคณะกรรมการทั้งชุด นะฮะเพื่อเอา ทรัพย์สิน ของกลุ่มคืนกลับคืนมาให้กับสมาชิกทุกท่าน ครับ
ThaiPBS ตรวจสอบเพิ่มเติมไปยังกลุ่มเกษตรกรทำสวนยางพารานาบอนนะครับสอบถามถึงข้อเท็จจริงกับทางผู้บริหารกลุ่มเกษตรกรดังกล่าวที่ถูกกล่าวหาว่าทุจริตแล้วก็ยักยอกเงินได้รับคำตอบแบบนี้บอกว่าผู้บริหารชุดดังกล่าวเนี่ยลาออกไปแล้วและได้แต่งตั้งคณะกรรมการชุดใหม่เข้ามาบริหารงานแทน นายเมธีอุศนกรกุลประธานกลุ่มเกษตรกรชุดใหม่บอกว่ากลุ่มจะตรวจสอบบัญชีและงบการเงินย้อนหลังทั้งหมดเพราะสงสัยว่าอาจจะมีการทุจริตมากกว่านี้และจะบริหารงานไม่ให้กระทบกับเงินของสมาชิกครับ
เราเพิ่งเข้ามาไม่ไม่นานแต่เราก็ว่ามีการวางแผนในการตรวจสอบเป็นขั้นเป็นตอน แล้วก็มี กรรมการเป็นผู้ช่วยพวกเราทุกคนจะรวมเป็นทีมกัน ตรวจสอบเป็นขั้นเป็นตอนฝ่ายบัญชี แล้วก็เราก็พยายามจะตรวจสอบให้ให้ละเอียด ในการขั้นตอนการซื้อการขาย ในตัวบัญชีให้ชัดเจนมีความโปร่งใส
ล่าสุดก็มีข้อมูลว่าอดีตประธานกลุ่มเกษตรกรคนเก่าออกมายอมรับนะครับว่าที่ผ่านมาพบการทุจริตจริงโดยอ้างว่าผู้ยักยอกเงินดังกล่าวคือผู้จัดการกลุ่มเกษตรกรขณะนี้ได้แจ้งความดำเนินคดีแล้วแต่ว่าสมาชิกกลุ่มเกษตรกรบอกว่าสมาชิกกลุ่มไม่เชื่อนะครับว่าอดีตผู้จัดการจะทำเพียงแค่คนเดียวน่าจะต้องมีผู้บริหารกลุ่มร่วมยักยอกด้วยจึงแจ้งความดำเนินคดีแล้วครับ